ฤดูกาลข้าวออกรวง เริ่มมาแล้วค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมข้าวออกรวงในช่วงฤดูกาลนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมนาข้าวฤดูกาลข้าวออกรวง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ปลายฝนต้นหนาว ช่วงฤดูกาลเดือนตุลาคม ข้าวหอมมะลิเริ่มออกรวง ข้าวออกรวงแล้วค่ะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์เริ่มออกรวงแล้ว ช่วงฤดูกาลนี้ปลายฝนต้นหนาว ข้าวเริ่มออกรวง เป็นฤดูกาลที่บรรยากาศอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุ่งนาข้าวบริเวณนี้ ลักษณะการออกรวงของข้าว ปีนี้สวยมากเลยนะคะ เมล็ดข้าว เริ่มจะเต็มเมล็ดแล้วนะคะ เปลือกข้าวเมล็ดข้าว ยังไม่แก่ ยังไม่สุก ถ้าเมล็ดข้าวสุก รวงข้าวก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ เมื่อวานฝนตกตื่นเช้ามาน้ำหมอกลง ทำให้มีน้ำค้างลงกับยอดข้าวรวงข้าว บรรยากาศเย็นๆช่วงเช้ากับน้ำหมอกน้ำค้างลงนะคะ แปลงนาทุ่งนาบริเวณนี้ เป็นทุ่งนาข้าวที่ปลูกข้าวหอมมะลิ ในบริเวณนี้ก็รอให้ มีการเก็บเกี่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็ออกผลผลิตแล้ว ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านสวนโคกหนองนาค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จะปลูกเป็นข้าวหอมมะลิ บรรยากาศเย็นๆในช่วงเช้าเลยนะคะ ติ๊กพาทุกท่านเดินชมเลยนะคะ บรรยากาศ ช่วงเช้าอากาศเย็นสบายเลยค่ะ อากาศบริสุทธิ์เลย อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาข้าว ข้าวเริ่มออกรวงแล้วค่ะ ช่วงฤดูกาลนี้ข้าวออกรวง แต่เมล็ดข้าว เริ่มจะเต็มแล้วนะคะ การออกรวงของข้าวหอมมะลินี้ ดูลักษณะรวงแล้วมีความ ดกมากเลยนะคะ เมล็ดของข้าวหอมมะลิ ก็จะมีหมอกน้ำค้างลงในช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าน้ำหมอกลง อันนี้รวงข้าว เมล็ดของเขายังเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะ รอแต่ให้สุกนะคะ ปีนี้ข้าวสวยมากกว่าทุกปีเลยนะคะ ฝั่งนี้รวงใหญ่มากเลยค่ะ พาทุกท่านมาเดินชมทุ่งนาข้าวในช่วงเช้านะคะ กับบรรยากาศเย็นๆข้างบ้านสวนโคกหนองนาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ